สวัสดีค่ะ มาพบกับแท็กคอนถมศูนย์ Full Protection Center กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาดูกับงานของเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner Leader ค่ะ คันนี้เลือกบริการเอ่อเข้ารับบริการกับเรา สาม โปรแกรมเลยนะคะ ตัวแรกเป็นเคลือบกราฟีนไฮกลอส สิบ เอช โปรแกรมที่ สอง เป็นติดฟิล์มใสกันรอยกันสะเก็ดหินแนวปะทะส่วนหน้าเป็นรุ่น ที พี ยู หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะคะ ส่วนโปรแกรมสุดท้ายนี่ค่ะ wrap แต่งสีดำด้าน two-tone นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลงานชิดใกล้ๆกันเลยว่าแต่ละโปรแกรมมีจุดเด่นอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ โปรแกรมแรกนะคะกับเคลือบกราฟีนไฮกลอสจะได้ผิวแบบนี้เลยค่ะ ด้วยเทคนิคการขัดปรับผิวส้มหรือ Mirror Finish ค่ะ จะได้ความเงาความใสเหมือนกระจกแบบนี้เลยค่ะ แต่ทำการขัดลบรอย ขัดปรับสภาพผิว แล้วก็ขัดปรับผิวส้มทั้งคันก่อนลงน้ำยาเคลือบนะคะ แม้ว่าส่วนที่จะติดฟิล์มเราก็จะทำการขัดไปด้วยค่ะ ส่วนโปรแกรมที่สองฟิล์มใสกันรอยกันสะเก็ดหินแนวปะทะส่วนหน้าแบบนี้ค่ะ ก็จะมีฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าไฟหน้านะคะ ตัวนี้เลือกเป็นรุ่น ที พี ยู หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะคะ อายุการใช้งาน สามถึงห้า ปี ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงแบบตรงรุ่นเลย เพื่อลดการใช้คัตเตอร์กรีดลงบนตัวรถนะคะ นี่ค่ะจะติดทุกชิ้นส่วนเลย ยกเว้นชิ้นพลาสติกดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ พลาสติกดำอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถติดฟิล์มได้ จะทำการเคลือบกราฟีนไฮกลอสไปให้ค่ะ โดยจะเคลือบ cover ทั้งคันเลย ฟิล์มก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ กับโปรแกรมส่วนที่สามนะคะ กับ wrap สีดำด้าน two-tone แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของหลังคา สปอยเลอร์หลังและก็กาบเสาค่ะ โดยตัวนี้เลือกเป็นรุ่นเกรด PET นะคะ สติกเกอร์ความอายุการใช้งานอยู่ที่ สาม ปีเลยค่ะ แต่งหล่อๆดุๆแบบนี้เลย เหมาะกับรุ่นนี้เลยนะคะ กับรถยอดฮิต Toyota Fortuner ค่ะ ตอนนี้ finish look เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงฝากติดตามผลงานของเจ้าคันนี้ด้วยนะคะ ว่าเต็มคันจะหล่อแค่ไหน ยังไงไปชมผลงานกันเลยค่ะ
Okay, let's go.